สวัสดีครับ พบกับ linerangers นะครับ วันนี้กิจกรรมแจกนะครับ แจกของนะครับ แจกลูกแก้ว100ลูกนะครับ อย่าลืมไปเข้าเกมแล้วก็ไปรับกันนะครับ เข้าเกมคือมันก็จะได้อัตโนมัติเลยครับในกล่องของขวัญตรงนี้นะเนี่ยลูกแก้วตรงนี้ครับ เห็นไหมผมใช้ไปแล้ว50ลูก ผมแลกตัวจุติแล้วก็ วัตถุตรงนี้ครับ ปั้นล็อกให้เป็น9ดาวนะครับ เนี่ยครับแลกเป็นแสงของผมล็อกกันนะ ทีนี้ ผมจะทำเมโกมินเป็น9ดาวนะครับ แต่ว่า เมโกมินผมเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าเป็นตัวยังไง อันนี้ล็อกผมทำไปแล้วนะ9ดาว max เลยครับ เนี่ยมันเป็นไหวพริบนะมัน ไหวพริบแล้วก็เป็นธาตุแสงถูกต้องไหม ถ้าจะอัพ9ดาวต้องใช้หินปลุกพลัง หินปลุกพลังนี้อยู่ตรงนี้นะ login นะครับ login ทุกวันมันก็จะได้ นะครับ มันอยู่ตรงนี้เห็นไหม หินปลุกพลังตรง23เนี่ย เรา login เข้าเกมวันละครั้งวันละครั้ง ตรงเนี้ย เราก็จะได้หินปลุกพลังแล้วก็ได้กบมา2ตัว ทำ9ดาวนะ ส่วนตัวจุติแล้วก็เนี่ยอาศัยกิจกรรมแบบเนี้ยครับ อาศัยกิจกรรมแบบเนี้ยไปเอาลูกแก้วเนี่ยไปแลกตัวจุติ ใครที่ยังไม่มีนะ ผมแนะนำให้แลกเวทอย่างละตัวนะตรงเนี้ย ซื้อปุ๊บมันก็จะเลือกได้4ตัวเปล่าวะครั้งหนึ่งอะ 4-5 ตัวนี่แหละใช่ไหม แล้วก็แลกไปอันนี้1ตัว2อันนี้อีก1ตัวอย่างละตัวไปเลยครับแลกให้ครบเลย ทีเนี้ยเราก็เอากบไอตัวแบบเนี้ยไปผสมเอานะ อันนี้ไม่ต้องแลกนะครับ เรา login เราได้อยู่แล้ว กรณีที่แบบว่าเราจะใช้ลูกแก้วให้มัน เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ แล้วก็ อันนี้อันดับ1นะ อันดับ2ก็ตัวเนี้ยครับเห็น บทผนึกธาตุนะครับ เมกุมินผมธาตุไฟนะ ผมก็จะแลกธาตุไฟไว้ เห็นภาพไหมครับ ธาตุไฟใช่ไหม เนี่ยผมก็จะแลกธาตุไฟไว้ เนี่ย9ดาวนะครับเนี่ยทำอย่างเงี้ยเราไม่สามารถขึ้น hyper ได้นะทุกคนผมลองทำแล้วไม่ได้นะ ถึงมันจะมีดาว2ดาว1ดาวก็จริงครับ แต่มันทำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะบอก ผมแลกธาตุไฟก่อน นี่ ธาตุไฟใช่ไหม เมกุมินธาตุไฟ ปึ๊บหมดแล้ว แสดงว่าผมมันแลกได้ประมาณ30อันนะครับ คือล็อกผมเอาไปแล้ว20มองภาพไหมครับ เพราะว่ากิจกรรม 10.5 ผมเอาไป30ไง มันขึ้น9ดาวมันใช้50ลูกไง งงไหมผมใช้ไปแล้ว2ครั้งเนี่ยมันมี มันจะมีเห็นไหมแบบ0/3อะไรประมาณเนี้ยมันใช้ได้3ครั้ง ผมใช้ไปแล้ว2ครั้ง เมื่อกี้นี้ใช้เป็น3ครั้งใช่ไหม ก็หมดแล้วทีนี้ อันนี้วัตถุทำ9ดาวเหมือนกันนะ เนี่ยน้ำยาครับของผมไหวพริบใช่ไหมสีฟ้าเมกุมินผมใช้สีฟ้านะ ไม่ใช่ว่าธาตุไฟสีแดงนะ ไม่ใช่นะครับ สีแดงนี้คือสายพลัง สายพลังเป็นอย่างนี้ เนี่ยสายพลังนี้นะอาทีละ step นะครับเนี่ยอันนี้คือธาตุพลังไงเห็นไหมไม่ใช่ว่าธาตุแสงอันนี้ไม่ใช่นะสายพลังสีแดงใช่ไหมจะขึ้นเป็น9ดาวอ่ะ อันเนี้ยก็สายพลัง ธาตุเป็นธาตุน้ำถ้าเราจะทำตัวไหนขึ้นอ่ะ ผมจะทำเมกุมินไง แต่ว่าผมต้องเป็น hyper ก่อนเพราะว่ามันทำเป็นอัปเกรดขั้นสูงสุดไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยอันนี้มันแลกได้ถูกต้องไหม1ดาวอ่ะมันแลกได้แต่ อันเนี้ยไอ้2ดาวเนี่ยมันแลกไม่ได้ เวล3นะ เพราะว่ามันมีให้แลก3ดาวขึ้นไปไอ้พวกเนี้ยดูนะ อันนี้2ดาวนะ1ดาวมันมีนะไอ้ธาตุไฟอ่ะแต่ตรงเนี้ย ที่ผมบอกก่อนนั้นเนี่ยครับเห็นไหมมันมีเนี่ย2ดาว1ดาวไม่มี เห็นไหมมันมี3ดาวขึ้น เนี่ยเลื่อนดูเลยเนี่ย ผมอยากทำเป็น อันต้ามากเลยทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ากบฟ้าผมเยอะมาก <laughs> เนี่ยอันนี้เป็นสีฟ้านะครับไหวพริบ อันนี้ต้องแลกไว้นะอย่าลืม อันนี้จำเป็นนะครับป้ายเหลืองกบ9ดาวยังจำเป็นอันดับ2เลยอะเราไปรอกิจกรรมมันหน้าได้ เนี่ยอันนี้มันจำเป็นมันนานๆมาทีครับ เนี่ย10 ครั้งนะ10 อันนะครับ มันแลกได้สูงสุด10 อันนะแสดงว่าได้60งงไหม แล้วก็แลกไปเลยครับไหวพริบ ปึ๊บ1แล้ว ที่2เดี๋ยวผมแลกไว้2อันก่อน เหมือนว่า มันใช้แค่10ใช่ไหมแสดงว่าผมแลกตัวจุติได้อีก อันนี้20จ่ายไป10เฮ้ยเก็บไว้ก่อน มันมีอันนี้ ทุกคน เมกุมินผมต้องเป็น hyper ก่อนผมจะได้รู้ว่ามันเหลือเยอะขนาดไหน มันต้องใช้ประมาณ50ใช่ไหมขึ้น9ดาวอ่ะ อันนี้ผมว่ามันเหลือเยอะว่ะ ผมต้องแลกใช่ไหมมันจะเหลือ1 1/7 1 2/6 1/6อะไรประมาณนี้ผมพยายามอัพ hyper เนี่ยผมจะอัพเกินตลอดแปลว่า1/3เนี่ยผมก็ผสมให้เป็น4ตัวเข้าใจปะ ทำไม่ได้ปะมันไม่พอไม่เป็นไรเอากบแดงไปผสมเอาก็ได้นะทุกคน อันนี้ผม เนี่ยถ้าใครไม่มีก็ผสมไว้ เนี่ย ก็ประมาณนี้ซ้ำๆเห็นไหมมันจะมีกบแดงเนี่ยกรณีที่กิจกรรมยังไม่มาแล้วก็ login หรือเปิดกาชาอะไรก็ได้มันก็จะได้เพราะว่าเคสปกติโอ้กบแดงผมมีโอเคอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวมันเช็คได้นี่หว่า ขั้นสูงสุดแล้วก็ไปเช็คที่ดูวัตถุของผมเนี่ย ดูวัสดุทั้งหมด มันก็จะรู้ว่าอันนี้มี10อันนี้มี10ตกใจหมด <laughs> อันนี้มี10แล้วก็ อันนี้มี50ละ น้ำยาแห่งไหวพริบผมได้50ละ คือ ขึ้น9ดาวมันต้องใช้50มองภาพไหมครับ น้ำยาไหวพริบอะมันใช้50อัน แสดงว่าเมกุมินอะผม ครบแล้ว เมื่อกี้นี้แลกไปกี่ครั้งแล้ววะ2ครั้งใช่ไหม2ครั้งก็ มันครั้งละเท่าไหร่วะเนี่ย มันครั้งละ2อันเปล่าวะ แสดงว่าครั้งหนึ่งได้20เนี่ยแลกไป2ครั้งแล้วแสดงว่า เดี๋ยวขวดหนึ่งมันได้ อ๋อ นี่ไง2เนี่ยขึ้นบนหัวมันเป็นเลข2เนี่ยแสดงว่าเราคลิกครั้งหนึ่งมันจะได้2ชิ้นเป็น40แล้วมันก็เหลือจากไอ้ล็อกเมื่อกี้เนี่ยไอ้ล็อกก็เป็นไหวพริบไง ของภาพไหมล็อกเป็นไหวพริบมันเหลือ10อยู่แล้วมันก็เลยเป็น50ครบแล้ว คือน้ำยาอันนี้ผมครบแล้วนะสีฟ้า คือตัวที่3 9ดาวตัวที่3ผมน่าจะเป็นอควานะเป็นสายพลังสีแดงเดี๋ยวผมแลกไว้ สีแดงสีแดง เนี่ยทำประมาณเนี้ย <laughs> มันมีคนเล่นปะวะ นี่สีแดง โอเค เห็นไหมมันได้20เพราะว่าอันนี้มันเลข2ใช่ไหม กดครั้งหนึ่งมาได้2แสดงว่าอันนี้กด10ครั้ง มันก็ได้20โอเคแลกไปเถอะ ปัง โอเคหมดแล้วเรียบร้อยแล้วอันนี้คือสำคัญมาก ทีนี้เหลือ10อันลูกแก้วผมนะ แต่จริงอยากได้กบ9ดาว แต่ จุติก็สำคัญแต่ว่าจุติมัน เอากบสีแดงๆตัวนี้ไปยัดได้เห็นภาพไหมครับเอาเก็บไว้ก่อน10อันเก็บไว้ก่อน ต้องรอใกล้ๆแบบว่ามันเหลือเวลากี่วันวะ ให้อีเวนต์นี้มันกี่วันเดี๋ยวไปดูก่อนนี่ไง21วันโอ้ย เดี๋ยวมันเรา login มันอาจจะแจกอีกทุกคน เนี่ย21วันเห็นไหม แสดงว่าเราเข้าเกม login อย่างเงี้ยไปเรื่อยเดี๋ยวไปปลายเดือนผมว่ามีแจกอีกเดานะเดาไม่ต้องเชื่อหมดเก็บไปก่อน เราแลกอันนี้ไปก่อน มองภาพไหมครับ ประมาณนี้ทีนี้ ผมอยากได้กบ9ดาวมากตอนนี้กบ9ดาวไม่รู้จะได้ไหมเดี๋ยวลองสุดๆก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมเหลือกบ9ดาวแค่ตัวเดียวผมใส่ให้ล็อกไป4ตัวใช่ไหมเป็นแม็กอะเนี่ย กบ9ดาวผมเหลือตัวเดียว แล้วก็ ชมพูเหรอ hyper ผมเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย ว่าล็อกมันใช้เหลือ3ตัว อันนี้ต้อง login ไว้ครับ ไม่ได้ด้วยซ้ำอันนี้มันเป็นสายไหวพริบไม่เป็นไรครับไม่ได้รีบทำล็อกสำเร็จแล้ว อันนี้ขั้นสูงสุดกบฟ้าผู้ผมเยอะมากนะทุกคน ผมมีอยู่35ตัวนะกบฟ้าผม เนี่ยสามารถทำได้อีกประมาณตัวหนึ่งนะก็เอาจริงๆได้อีก2ตัวเลยนะขึ้นเป็น9ดาว ขึ้นเป็นสูงสุดอะ แต่ว่าอะไรรู้ไหม ผมเปิดไม่ได้อะทุกคนมันทำไปร่าง hyper ไม่ได้เข้าใจปะเหมือนเราเปิดกาชา collabo เงี้ยมันจะมีร่าง เปิดกาชาปุ๊บมันจะมีตัวอย่างเงี้ยมาเลยอะแบบว่าร่าง ultra สีฟ้าๆมาเลยนะ เฮ้ยผมก็ผสมหมดแล้วนี่หว่า เนี่ยแบบนี้มันจะได้แบบว่าร่างอันเนี้ยมาเลยแล้วก็เอากบฟ้าไปยัดแล้วก็ขึ้นเป็น9ดาว เงี้ย อันนี้สายพลังใช่ป่าวะเฮ้ยอันนี้สายไหวพริบแต่ว่าธาตุไฟเห็นไหม นี่ไง50ครบแล้ว เมโกมินก็ประมาณเนี้ยครับเห็นไหมธาตุไฟแล้วก็เนี่ยเหมือนกันเหลือแค่ โอ้แสดงว่ากิจกรรม11ปีถ้ามันมีอีกนะมันก็ไม่ครบนะเมโกมินอะเพราะว่ามันมีแค่10อัน มันแลกได้แค่30ต่อครั้งใช่ป่ะ ไม่เป็นไรครับดองไว้กว่าจะกบชมพูครบนะ ก็อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆโอเค ก็ประมาณเนี้ยถ้ามีร่าง ultra มาสักตัวนะผมก็สามารถขึ้นไปได้อีกแต่ว่า9ดาวน่าจะไม่ได้นะได้เป็นร่างแบบ hyper ได้อยู่ ร่างเป็น ultra แล้วก็สลับได้ นี่ประมาณนี้ครับวิธีเล่น ส่วนตัวเนี้ยมันจะแจกอะไรนะ login นะมันสำคัญมากเลยนะเวล3 login เห็นไหมมันจะมีกบเขียวตัวเนี้ย9ดาวเราสำหรับเอายัดเวลอะเนี่ยตรงเนี้ย คือมันใช้ตัวละครเยอะมากในการขึ้น9ดาว max นะคือมันเปลืองมากทุกคนเนี่ยเห็นไหมเรา login ก็จะได้เก็บพวกเนี้ยไปในตัวด้วย อันนี้มีเกียร์มา ตัวเนี้ยเห็นไหม เรา login นะแค่ login นะครับทุกคนเวล3อ่ะคือมันเติมไม่ได้นะสายฟรีนะครับเวล3ก็เติมมันจะกลายเป็นเวล4อะไรประมาณเนี้ยเพราะมันต้องเล่น quest ใช่ปะใช่ไหมคนที่เติมอ่ะมันต้องเล่น stage หลักอ่ะ ของผ้าไหมแบบว่า เนี่ย เห็นไหมข้อมูลการใช้จ่ายผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรหรอก เนี่ยร้านค้าแพ็คอะไรผมก็ไม่ได้รูดนะเนี่ยประวัติดูได้ไม่มีการซื้ออะไรเลย มัน ไม่เคยเติมนะไม่รู้ว่ามันต้องเล่นด่านครั้งหนึ่งหรือเปล่านะเลเวลมันก็ต้องขึ้นมันก็ไม่ใช่เวล3ละเข้าใจว่าก็เติมอ่ะ เนี่ยสายฟรีก็ประมาณเนี้ย โอเค สำหรับ ตัวที่เป็นเวล70หรือ80ขึ้นนะ ให้เห็นภาพเดี๋ยวผมเข้าไปอีก ID หนึ่งเลยค่ะเป็นเวล3แต่ว่าไม่ค่อยได้แตะมันเลยไม่ค่อยไป login อะไรเลยเดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะ ก็ประมาณนี้แหละจบแล้วนะอันเนี้ยคือสามารถ stop แล้วก็อันนี้ได้แต่ว่าอันนี้ความรู้เสริมนะครับ โอเคครับเข้าอีก ID เวล3อีกอันหนึ่งนะคือ ID นี้คือไม่ได้มา login ได้อะไรแค่มาเก็บรางวัลใหญ่ๆเป็นวันเนี้ยมันจะเป็นรางวัลใหญ่ๆนะครับ เข้ามาปุ๊บใช่ไหม <laughs> คือเสียดายอยู่นะจะได้กบฟ้าอยู่นะ เนี่ยเข้ามาเกมอันนี้ไม่ได้เข้ามาลืมไปแล้วด้วย <laughs> ว่ามี ID นี้ เข้ามาหน้าเกมแรกเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม คือเป็นประมาณเนี้ยแล้วก็ไปรับของเห็นไหมมันจะแจกกันเนี้ย เนี่ยรางวัลใหญ่ๆผมคิดว่ามันใหญ่มากเลยนะรางวัลแบบเนี้ย เนี่ยได้ลูกแก้วตั้งได้ตัวกาชาแล้วก็อย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย ก็จะเข้ามาเอานะเดี๋ยวรับทั้งหมดเลย เดี๋ยวอันดับแรกเราไปเปิดละหาตัวธาตุแสงก่อนเผื่อได้บ้าง <laughs> เวล3ทุกคนเข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบเวล6ดาวอะไรมาเนี่ยเราก็เล่นได้ เนี่ย ถ้ามันจะได้มันก็ครั้งเดียวมันก็ได้ทุกคนนี่ไม่ได้ เห็นไหม อันนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็เอาของเมื่อกี้เนี่ยไปแลก เฮ้ยอันนี้มีตัวจุติยังเดี๋ยวไปเช็คก่อนขั้น hyper อันนี้ผมแลกตัวจุติไปแล้วตอน 10.5 ฟังภาพไหมครับตอน 10.5 ปีผมแลกตัวจุติไปแล้วแต่อันนี้ผมไม่สามารถรู้ได้ว่าผมจะปั้นตัวไหนเป็น9ดาวเข้าใจปะ ผมก็จะแลก ผมจะแลกมั่วแล้วกันนะ ไปเช็คก่อน แล้วก็ขั้นสูงสุดนะ แล้วก็ไปเช็คว่าผมแลกตัวไหนไปบ้างเนี่ย อันนี้ผมแลกธาตุน้ำไว้30อันแล้วก็พลังไว้60เอาภาพไหมครับพลังสายพลังไว้60ธาตุน้ำด้วย ทีนี้ ผมจะไปแลกธาตุไฟไว้ แลกธาตุน้ำให้เป็น ยังไงดีวะเดี๋ยวคิดก่อน ธาตุน้ำพลัง เอางี้แล้วกัน เราแลก ธาตุน้ำให้มันครบ50แล้วกัน น้องภาพไหมครับมันจะได้ขึ้น9ดาวได้ตัวหนึ่ง แลกให้มันครบเฉยๆไม่รู้จะได้ตัวไหนนะอนาคตอ่ะ อันนี้ได้ชิ้นเดียวนะก็10เนี่ยแลกประมาณเนี้ย ถ้าใครยังไม่มีตัวจุติเอาจุติก่อนนะครับ เข้าใจเนาะเอาตัวจุติก่อนมาสำคัญกว่าอันนี้ hyper ไง ปึ๊บ ธาตุน้ำเป็น40แล้วแล้วก็เป็นอีกครั้ง10เป็น50เนี่ยทำประมาณนี้ ปึ๊บ โอเค อันอีกอันหนึ่งเอาเป็นธาตุแสงมืดแล้วกันฮะ เฮ้ยธาตุไฟดีไหม ผมว่าธาตุมืดมันมาวะธาตุมืดแล้วกัน มันครบ50แล้วธาตุน้ำไฟธาตุแสงปึ๊บ นี่ โอเค แล้วก็อันนี้ก็สำคัญอันนั้นสีอะไรวะ ปลุกพลังเปล่าวะ สีแดงครบแล้วต้องได้สีฟ้าไหวพริบแล้วกัน รอบนี้ไหวพริบ สีฟ้าก็ แลกให้หมด นี่ นะครับแลกอันนี้ไว้มันสำคัญมาก สำคัญที่สุดกว่าอันนี้คือตัวจุตินะสำคัญที่สุด นี่ก็ได้เป็น40เนี่ย แลกตามนี้ เพราะว่าเวล3มันไม่สามารถแลก ธรรมดาได้ไงเข้าใจปะมันต้องมีกิจกรรมอย่างเงี้ยพิเศษมาแลกได้ เนี่ย ทำให้ดูอย่างนี้เลย โอเคเนี่ยจบละอันนี้เหลือ40เหลือ40อันนี้มันขึ้น ultra ไม่ได้ทุกคนมันเวล3บอกหลายรอบแล้วเนาะมันต้องมีบางครั้งมันต้องใส่2ดาวเงี้ย ตัวไหนมันก็ขึ้นไม่ได้นะ เห็นไหม อันนี้มันต้องมี1ดาวเห็นไหมอันนี้มัน3ดาวขึ้นอ่ะเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่ใช้2ดาวมันก็1ดาวเงี้ย คือผมพยายามดูแล้วนะทุกคนมัน3ดาวขึ้นอ่ะมัน ก็เป็นร่างฟ้าได้นะจะดีมากไม่ใช่ตัวนี้นะตัวอื่นนะตัวนี้ <laughs> มัน มีมาบ่อยอยู่สีฟ้า ร่าง hyper นะ ไอ้ร่าง ultra ต่อไป เหลือ40เก็บไปก่อนก็ได้ ถ้าใครยังไม่มีตัวจุติก็แลกไว้อย่างนี้นะแบบอย่างละตัวนะ อย่างละตัวคืออย่างนี้นะสมมติว่าผมซื้อทำให้ดูนะ เนี่ยอย่างละตัวอันนี้1ตัวอันนี้1ตัวอันนี้1ตัวอย่างเงี้ย เข้าใจปะ1ตัว1ตัวอย่างเงี้ยเห็นไหมมันอย่างละตัวเงี้ยถึงนี่แล้วปะใช่ไหม ครั้งที่2แล้วก็ตอนนี้1ตัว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 เข้าใจเนาะครั้งที่3ก็1ตัว1ตัวคือค่าแรกจุติได้คือสบายเลยเฮ้ยเราแค่ลองกดเฉยๆเราไม่ได้ซื้อมันไม่ได้หัก โอเค ประมาณนี้เผื่อได้ครบ9ดาวเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน เผื่อมันมี login วันหนึ่งได้20ลูกแก้วเงี้ยถ้ามันมีมานะหวานเจี๊ยบเลย โอเคครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะก็เล่นประมาณนี้ ครับก็สวัสดีครับ